ลมเย็นยะเยือกพัดวูบเข้ามาปะทะหน้า ราวกับมีใครกระซิบข้างหูว่าอย่าเข้าไป ฉันกับเพื่อนอีกสามคนตัดสินใจมาเที่ยวแม่ฮ่องสอนช่วงวันหยุดยาว สถานที่ที่พวกเราอยากมาที่สุดคือถ้ำลอดปางมะผ้า ชื่อเสียงของมันโด่งดังเรื่องความสวยงามของหินงอกหินย้อย แต่ก็มีเรื่องเล่าขานถึงความลึกลับที่ซ่อนอยู่ภายในเช่นกัน พวกเราเช่าตะเกียงเจ้าพายุจากชาวบ้านแถวนั้น แสงไฟสีส้มนวลช่วยขับไล่ความมืดมิดได้เพียงเล็กน้อย ยิ่งเดินลึกเข้าไปในถ้ำ อากาศก็ยิ่งเย็นลงจนรู้สึกได้ถึงไอเย็นยะเยือกที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย หยดน้ำจากเพดานถ้ำหยดลงมาเป็นระยะ ราวกับเสียงกระซิบที่ดังสะท้อนก้องอยู่ในความเงียบ รู้สึกแปลกๆ เหมือนมีใครมองอยู่เลยว่ะ หนึ่งในเพื่อนร่วมทริปเอ่ยขึ้น ทำลายความเงียบที่ปกคลุม ฉันพยายามกลบเกลื่อนความรู้สึกหวาดหวั่นด้วยการหัวเราะ คิดมากน่า อาจจะแค่บรรยากาศมันวังเวง แต่แล้วเสียงที่ทำให้พวกเราขนลุกก็ดังขึ้น เสียงเหมือนคนกำลังฮัมเพลงเบาๆ ทว่ามันไม่ใช่เพลงที่พวกเราเคยได้ยินมาก่อน มันเป็นทำนองที่ฟังดูเก่าแก่และน่าสะพรึงกลัว ได้ยินเหมือนกันใช่ไหม เพื่อนอีกคนถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ พวกเราพยักหน้าให้กัน แสงไฟจากตะเกียงสั่นระลิกตามแรงสั่นของมือที่ถืออยู่ เราพยายามเร่งฝีเท้าเพื่อออกจากถ้ำให้เร็วที่สุด แต่เสียงฮัมเพลงนั้นกลับดังเข้ามาเรื่อยๆ ราวกับกำลังไล่ตามพวกเรา ทันใดนั้นเอง แสงไฟจากตะเกียงก็ดับวูบลง ความมืดมิดเข้าปกคลุมทุกสิ่ง พวกเรายืนตัวแข็งทื่อ หายใจถี่ระรัว เสียงฮัมเพลงยังคงดังต่อเนื่อง ราวกับมันอยู่ใกล้แค่เอื้อม ใครก็ได้จุดไฟที ฉันตะโกนสุดเสียง แต่ไม่มีใครตอบสนอง จากนั้นก็มีเสียงกระซิบแผ่วเบาดังข้างหู พวกเจ้าเข้ามาในที่ของข้าแล้ว พวกเรารีบวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต วิ่งไปในความมืดโดยไม่รู้ทิศทาง จนกระทั่งสะดุดล้มลงไปกระแทกกับพื้นหินเย็นเยียบ เมื่อเงยหน้าขึ้นมองก็พบว่าตัวเองยืนอยู่หน้าปากถ้ำ แสงสว่างจากภายนอกสาดส่องเข้ามา พวกเรารีบวิ่งออกมาจากถ้ำโดยไม่หันหลังกลับไปมองอีกเลย ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ฉันก็ไม่เคยกลับไปที่ถ้ำลอดปางมะผ้าอีกเลย เพราะรู้ดีว่าสิ่งที่อยู่ในนั้นไม่ใช่สิ่งที่คนเป็นอย่างเราควรเข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วย